เขายังคงโทษตัวเองที่หลงผิดคิดนอกใจคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สามดาบพลังงานของคนธาตุลม The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนที่บ้างานนะคะ ประสานงาน พูดคุย เจรจา โน้มน้าวใจค่อนข้างจะเก่ง เป็นคนที่มีเหตุผล มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ แต่ไม่ชอบพึ่งพาใคร ชอบที่จะยืนได้ด้วยความสามารถของตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะเคยพบเจอเรื่องราวที่ผิดหวัง เสียใจมาก่อน เก็บนิ่ง เก็บเงียบ เก็บซ่อน ไม่บอกใคร มีความลับที่อยู่ในใจ อาจจะเป็นความเจ็บปวดก็ได้ที่เก็บไว้ในใจไม่ได้บอกใคร หรืออาจจะเป็นความรู้สึก ของคุณที่มีต่อใครบางคนก็ได้ที่คุณเก็บไว้ซ่อนไว้ไม่บอกใครนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ยังโทษตัวเองซ้ำๆ ที่เขาหลงผิดคิดนอกใจคุณนะคะ เขาคือใคร สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สเตรนจ์พลังงานของคนราศีสิงห์ สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดินราศีสิงห์ พลังงานสวยมากๆนะคะ อบอุ่นอ่อนโยนโรแมนติกใจเย็น มัธยัสถ์อดออมนะคะ ขยันตั้งใจ แล้วก็เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณที่สุด เป็นคนรักที่ดีมากๆนะคะ ในสายตาของคุณ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาดีมากๆก็ได้นะคะ พอเขาทำร้ายความรู้สึกของคุณ เลยทำให้คุณเจ็บปวดมากๆ แล้วก็ทำให้คุณเสียใจสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เพราะการหลงผิดของเขาในครั้งนั้น ทำให้เขาเจ็บปวด ทำให้เขาเสียใจจนถึงทุกวันนี้ เพราะพลังงานของเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่หากว่าเขาเคยทำร้ายความรู้สึกของคุณ เกิดจากความผิดพลาดพลั้งเผลอแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ พอรู้ตัวเองจึงเจ็บปวดเสียใจแล้วก็รู้สึกผิดมากๆนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงยังคงโทษตัวเองนะคะ คนคนนี้ทำไมเขาถึงยังคงโทษตัวเองที่เขาหลงผิดคิดนอกใจคุณ เขาโทษตัวเองว่าอะไรนะคะ ครอบครัวการความอบอุ่นการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ความห่างไกล การเปลี่ยนแปลง การรอคอยการปรับปรุง ความพยายามความตั้งใจ หากว่าเขาเคยทำร้ายความรู้สึกของคุณพลังงานของคุณทั้งคู่ตอนนี้ไม่ได้เลิกลาจากกันนะคะ แต่ว่าความเจ็บปวดยังอยู่ในหัวใจของคุณอยู่ ความรักในตอนนี้ก็น่าจะมีความเข้าอกเข้าใจกันระดับหนึ่ง แต่ว่าคุณเก็บซ่อนความเจ็บปวดที่เคยเจ็บปวดนั้นไว้กับตัวเอง ตัวเขาก็พยายามทำดีกับคุณมากๆ ปรับปรุงตัวเองแล้ว พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณกลับมาไว้ใจมาเชื่อใจเขาเหมือนเดิม เขารู้สึกผิดเขาสำนึกผิดจริงๆ แล้วก็พลังงานของเขาไม่ใช่คนที่เจ้าชู้นะคะ หากว่าทำร้ายเผลอทำร้ายความรู้สึกของคุณไปก่อนหน้านี้ นั่นคือเหมือนกับตราบาปที่ติดอยู่ในความรู้สึกในหัวใจของเขาเลยนะคะ เก้าเหรียญ สี่ถ้วย เหงาเศร้าเบื่อเซ็ง สถานการณ์ที่อยู่ในใจของเขา ความต้องการที่อยู่ในใจของเขานะคะ หากว่าก่อนหน้านี้ในความสัมพันธ์นะคะ เป็นรักทางไกลอยู่ห่างไกลกัน แม้ว่าไม่ได้ไกลมากแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดนะคะ อาจจะมีเผลอลันลาชอบความเป็นอิสระ หรือว่าไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้กลายเป็นไปสนิทสนมกับคนอื่น คนใกล้ตัวคนใกล้ชิด หลงผิดกับคำยกยอปอปั้นคำสรรเสริญ คำชมจากคนอื่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ความห่างไกล การไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน อาจจะทำให้มีความเหงา มีความเบื่อ ไปหาอะไรอย่างอื่นทำที่ฆ่าเวลาหรือว่าแก้เบื่อก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนมีปัญหา มีการนอกใจกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ หากว่าคุณเคยอยู่ในสถานการณ์นี้ เคยผ่านสถานการณ์นี้ แต่ตอนนี้ปรับใจกันแล้ว เขาขอโทษคุณแล้ว เขาปรับตัวแล้ว แล้วตอนนี้ค่อนข้างจะทำตัวดีมากๆ เป็นคนรักที่ดีมากๆ เขานั่นเองที่ยังคงโทษตัวเองซ้ำๆนะคะ ที่หลงผิดนอกใจคุณก่อนหน้านี้ พลังงานของเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ เป็นคนที่โรแมนติกดูแล take care คุณดีมากๆ แต่ความห่างไกลแล้วก็ความเหงา เข้ามาอาจจะทำให้เขาเผลอไปในบางครั้งบางที คุณก็ยังคงเจ็บปวดอยู่ แล้วก็ไม่กล้าที่จะไว้ใจเชื่อใจเขา แต่ก็ไม่ได้ขุดขึ้นมาทะเลาะกันแล้ว พยายามเก็บกดความเจ็บปวดนั้นไว้ภายในใจ ไม่ได้เอามาซ้ำเติมเขา ไม่ได้เอามาซ้ำเติมตัวคุณ แต่ก็ยังเป็นแผลเป็นที่ค้างอยู่ในใจของคุณ ตัวเขาก็พยายามปรับปรุงตัวเองอย่างดีที่สุด ซึ่งคุณก็รับรู้ได้ถึงการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงของตัวเขา คุณก็รับรู้ได้ว่าเขาดีขึ้น เขาปรับปรุงดีขึ้น เขาใส่ใจ take care มีเวลาให้คุณดีขึ้น รักคุณมากขึ้น เขานั่นเองนะคะที่ยังโทษตัวเอง โทษตัวเองที่หลงผิด โทษตัวเองที่ไม่มั่นคง ไม่หนักแน่นมากพอ แล้วก็ทำร้ายความรู้สึกของคุณก่อนหน้านี้นั่นเอง เขาจึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแก้ไข เพื่อปรับปรุง เพื่อชดเชยให้กับคุณนะคะ